สวัสดีครับ เย็นนี้นะครับ ผมอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือวังประจบจังหวัดตากนะครับ ย้ำอีกทีนะครับว่าอยู่จังหวัดตากครับ วันนี้ทีมงานม่วงได้วัวมาอีกหนึ่งคันรถครับผม หนึ่งรถหกล้อครับผม เตรียมตัวที่จะลงรถแล้วครับ เอาขาหล่นหนึ่งตัว ตัวผู้ขาหล่นตัวนึงเดี๋ยวขึ้น เฮ้ยมันทับงัวนะ ตัวท้ายนอน ทำให้ตัวท้ายลุกก่อนครับ <laughs> ทับงัวตัวเมียมา
ถอยไปเลยถอยเลย ถอยเลยเดี๋ยวบอกท้าย
มีทั้งตัวผู้ตัวเมียแล้วก็คู่แม่ลูกนะครับ มีคู่แม่ลูกหนึ่งคู่ แม่ลูกสีแดงๆครับ โอ้ มาอีกมาอีกหน่อยหน่อย อ๋อแค่โดดได้
ตายไปตัว
จะกินเม็ด
ตื่นใจไหมจ๊ะ
ตอนนี้ขาหลุด
มีใครหาพ่อของเรา
ตะข่าย
45,000
โสนะ
ตามหนาตะบู
ฟาร์มคลองดาน
ของด่านไง
คลองดานเนาะ ตัวท้ายนี่เท่าไหร่ครับพี่อาร์ม
ตัวไหนครับ
เนี่ยตัวท้ายเนี่ย
ไอหัวโล้นท้ายเนี่ยนะ
ตัวนอนเนี่ยตัวนี้
อ๋อนึกว่าหัวโล้นนี้
35,000
หัวโล้นนี่ไม่ได้
ตัวนี้50,000 กว่านะ
ตัวนี้ราคา50,000 กว่านะครับตัวที่นอนอยู่นะครับ 50,000 กว่า ยังไม่ลุกที ลุกไม่ลุก
ตัวผู้อะ
ติดอะไร
เรา
เจ็บหัว
แก้ได้ไหมนะ โอ้แสดงว่ามันมีแผลอยู่
อ๋อ มีรูเดิม ตัวนี้ตัวผู้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวลงมาให้ชมกัน
ขาออกไปได้
ประกันบัวตีนพอดีเลยป่ะ
โอ้โหพูด
สำฮึก
บัวตีนเจนา
สำฮึก ลุก ผัก
อาจมาอยู่ตรงหน้าดิอาจมึงอะ
ขาหลุดออกมาช่องตะข่ายแล้วครับ เอาทีบ ลุกแล้วอึ๊บลุกสิลูก ลุกสิลูก
ขาไม่นะ
ขึ้นรถก็ไม่เคยขึ้นอยู่แล้วเหรอ ลุกสิลูก ลุกแล้วครับลุกแล้วแล้วก็เข้าไปข้างในทำไม
ใจตัวหนุ่มเยอะแยะ50,000เท่าไหร่50,000
ซื้อไม่ถึงอะแต่จะขายเข้าฟาง
ฝ่าหน่อย
53,000
ลดร้อยเลย
ร้อง 53,000
อยาก
ฮะ
อยากขาย 53,000 มาลงมา
ลดร้อยเลย จิตน้ำใจ
สีน้ำใจ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ตัวใหญ่
อย่าเดินล้ม
ระวังระวังระวังตัวใหญ่สายสวัสด อย่าเกลี้ยวกาดน้องๆตัวนี้ลงแล้ว
เดี๋ยวเอา
ออกไปมัดก่อนข้างนอก
ขอเปิดประตูหน่อยครับ
ได้ครับเปิดประตูให้ลูกพี่อาร์มก่อน นี่ครับ ตัวนี้ตัวขาวนี้ราคาเท่าไหร่อาร์ม
45,500
ส่งพ่องัวราคาร้อง 45,500 ครับ ขายได้เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ร้องไว้ก่อน
กันข้างได้
เอาเดี๋ยวที่ตัวนี้ไม่ออกที่ ตัวนี้หัวโล้นนะครับพี่น้อง ส่งพ่อวัวได้ครับตัวนี้ ฟันแท้กี่ซี่อาร์ต ฟันแท้2ซี่ครับ ยังโตได้เยอะนะครับนี่ เบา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 ลูกเบาชุดนี้เป็นตัวเมียครับ เฮ้ย วัวอะไรขนาดนั้น ชุดนี้เป็นวัวโครงตัวเมียครับมีแม่ลูกหนึ่งคู่สองคู่แม่ลูกสองคู่เนาะ
ครับ
ใหญ่ๆกันเลยครับพี่น้อง เฮ้ยตัวนี้งัวขายมันอ้วนดีวะ
งอเฮ็ดมีคุณ
อ๋อ
เอาตัวนี้ไปเข้าคอกเขาปะ
เดี๋ยวเรื่องกันเด้อ
เข้าคอกเราดีกว่า
ไม่น้อย
ไป
เอาดูที่เอา
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่ดูดังตัวนี้ครับ
ตัวนี้ดั้งโด่ง
โตโต้
ตัวแดงนี้นะครับตัวเมียแดงนี้มีลูกนะครับลูกสีแดงเหมือนกัน ลูกตัวผู้หรือตัวเมียอาม
ลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียนะครับแดงนี้มีลูกตัวเมียครับ
หมื่นกว่า
ราคา 40,000 กว่านะครับ คู่แม่ลูกตัวเมียนะครับตัวนี้มีลูกตัวเมีย
ปล่อยเลยฮะผมมันเป็นไรพัน
ตัวนี้เป็นพ่อขุมฝูงนะครับ
เราจะไปแยก
ใช้พ่อตัวนี้คุมฝูงอยู่
ใจมันหลักนะดูแล้วนะ โอ้
อ๋อ
ไม่ไปแล้ว
ออกไว้นอก
โอ้ใหญ่แท้วะ
โอ้โหดูเอาพี่น้อง
ใหญ่จริง เอา
ตัวนี้ไม่มีลูกไงเนี่ย
เดี๋ยวเราหาลูกตัวนี้
ลูกมันตาย
ตัวนี้เขาแยกลูกไปตัวนี้มีลูกนะ
ไม่ตายเขาแยก เขาไม่ได้จับกินนม ไป
นี่นะครับเป็นลูกของตัวแดงเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียครับ
นี่กับผู้ไหนดีกันเก่งวะ นี่กันในนู้น
ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับลูกของตัวแดงเมื่อกี้นะครับ
ตัวนี้มันใหญ่ก็ดำ
ไอ้ดำนั่นนะ
นี่ ลูกของตัวเมียตัวแดงเมื่อกี้นะครับ ร้อง 40,000 กว่าครับ
น้ำคนละอย่างไอ้นี่มันเทิบทับกว่า
แต่มันเตี้ยกว่าเนอะ
มีหลายราคาให้เลือกนะครับมีตัวเมียมีชาโลเล่ครับมีชาโลเล่ตัวเมียตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับชาโลเล่ แล้วมีบรามันแล้วก็มีพวกฮินดูบราซิลครับหูยาวครับวัวโครง โอ้โหนี่ใหญ่จริงนะ
นั้นโครงใครใครตัวเขียวอ่ะ
อาทิตย์
เท่าไหร่
มีแม่ลูกหนึ่งคู่นะครับนั่นแม่ตัวสีแดงนั่นนะครับ เมื่อกี้เราเห็นลูกเขาไปแล้วนะนี่ แม่ลูกร้องขาย40,000กว่าๆครับสนใจมาติดต่อได้เลย ติดต่อกับในห้อยอาร์ตครับ กินเก่งนะครับ นี่ลงแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ <laughs> ยาไฟ
มีอยากไป
ยา
ทำกันงั้นแล้ว
งานละตัว กินนะ
<laughs> กินอย่าเราย่างอ่ะละตัว
ตัวแล้ว
โอ้ของเก่าของอะไรก็กินหมดมา
เพชรวานไม่กินอ่ะดูดิเพชรมาดูมันกินนี่
ข้าวโพดเก่าๆก็กินนะครับนี่ชูกินน่าดู
วานไม่กินนี่จองคู่ของพี่อ่ะ กินแท้
กินเก่งนะครับ ชุดนี้เป็นชุดตัวเมียนะครับแล้วก็ ตัวผู้ครับ ตัวผู้มี3ตัวครับตัวผู้คงเข้าขุนนะครับอายุดีครับ
แกอยู่นี่นอน
นี่แม่ลูกกัน
ไหนแม่ลูก ตัวนี้เป็นลูกของ
เมีย
ชาโลเล่ตัวเขาแบ้นู้นนะเท่าไหร่คุณนี้ร้องเท่าไหร่
ไม่ใช่ลูกตัวเล่ ตัวเล่ 34,000
ตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวเมียนี่
ตัวเมีย
เมีย
ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ แต่แม่อยู่ข้างหลังนู่น อยู่ข้างหลัง แม่มาแล้วเห็นแม่ไหมแม่เขาแบ้น่ะ
กินข้าวโพด กิน
แม่เป็นตัวเขาแบ้นั่นนะครับ เนี่ย แม่ตัวนั้นตัวริมรั้วนั้น มีแม่ลูกสองคู่ครับพี่น้องนี่โอ้โห ลุยเลย นี่เป็นตัวเมียทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ด่างโด่ง
เจ้านายตัวขาวแล้วนะ นุ่นไม่เจในโชว์
อืม
โครงใหญ่นะครับฝากติดตามด้วยครับผม ลงมารอคนซื้อแล้วนะครับนัดคนซื้อไว้ครับวันนี้ เดี๋ยวเขามาดูกันครับ
เนี่ย
นี่เลย ไป
ต่างก็ขึ้นงัวมาเด็ด
ยักษ์
ถามว่าต่าง
ขึ้นง่ายจัด
ง่ายง่าย
จึงเดินตามขึ้นเลยไม่ได้ล้อมแผงล้อมอะไรเลยนะ
จุงไป
ฝากติดตามด้วยนะครับอันนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับวัวมาลงอีก1คันรถ
ขึ้นตามเฉยเลย
โศกยังไม่ไปเลยงอมึงอะ
6ล้อครับผม สวัสดีครับ
ยังเลย นั่นแหละ
นายตัวไหนน่ะ
ของเงินตัวพี่ของเจ็ดตัวให้เมียคุณนะ เธอแพงวะ